อันนี้เป๋นผักกาดดอกนะครับเนาะ เฮาบ่ต้องก๋านเม็ด บ่ต้องก๋านพันธุ์มัน เดี๋ยวปี่น้อยจะตัดไปแป๋งน้ำผักหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ มันนักมันคัน นักมันหลายนะครับเนาะ กิ๋นบ่ตันครับ มาเริ่มกั๋นเลย นี่ครับ ผักกาดปี้น้อยไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ผักกาดหนึ่งต้น เฮาได้หยังกับมันพ่อง มาผ่อปี้น้อยครับ อันนี้ก้านแก่มันเนาะครับเนาะ ก้านแก่มัน นี่จะไปตากแดด แป๋งผักกาดส้ม นี่ครับ อ่อนมาแหมน้อย อวบๆ ปี้น้อยจะเอาไปจอ นะครับ อันนี้จอผักกาด ดอกมัน อันนี้ปี้น้อยจะไปแป๋งน้ำผักนะครับ แยกส่วนกั๋น น่า ปี้น้อยเด็ดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป๋นส่วนตี้แก่ของมันเนาะครับเนาะ ใบก้านๆ มัน ปี้น้อยจะแป๋งผักกาดส้มครับ เอาไว้ยำเนาะครับเนาะ แหมสัก 3 วันไว้ได้กิ๋น อันนี้เป๋นส่วนตี้เป๋นยอดเป๋นดอกมันเนาะครับ วันนี้ปี้น้อยจะทำวิธีทำน้ำผักหื้อผ่อนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นเศษเป๋น อันนี้มันเป๋น ส่วนนี้ปี้น้อยจะเอาไปจอครับ ไปจอหื้อป้อแม่ปี้น้องกิ๋นนะครับเนาะ มาเริ่มมาผ่อมาทำกั๋นเลยครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะเยียะ วันนี้ปี้น้อยจะเยียะน้ำผักหื้อผ่อนะครับเนาะ กดติดต๋ามไว้ครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ จากปี้น้อยนะครับเนาะ เนี่ยครับ ใจ๊ส่วนยอดๆ นะครับเด้อ ตึงยอดตึงดอก เด็ดประมาณสักฝ่ามือนี่ก็ปอละครับ ถ้าเฮาเอาก้านมันก็ได้ครับ แต่มันจะบ่หอมเนาะ มันจะเหม็นเขียวผักกาด เฮาต้องใจ๊ส่วนยอดๆ ดอกๆ มันจะดีเนาะครับเนาะ เนี่ยได้หลายสิ่งหลายอย่างครับ ผักกาด ผักกาดบ้านเฮาครับ ไปเริ่มทำกั๋นเลยครับ ส่วนนี้ปี้น้อยจะเอามาจอครับ ผักกาด นี่ อวบๆ อ้วนๆ ครับ ส่วนนี้ปี้น้อยจะเอามาจอครับ อวบๆ อ้วนๆ เลย เดี๋ยวมันตึงยุบตึงยอบครับ นี่จอหม้อน้อยๆ ก็ปอ หมดแล้วก็จอทำไม เนี่ย น้อยๆ มันกะถูกดีเนาะครับเนาะ เนี่ย หลายกำเดียว มันลาม กดละไว้นี่ครับ เดี๋ยวมันตึงยุบตึงยอบ อันนี้เป๋นใบเฒ่าๆ มันครับ ส่วนนี้ปี้น้อยจะมาแป๋งผักกาดส้ม ดองผักกาดส้มไว้นะครับเนาะ ตี้ไปเก็บมาเพิ่มกัน ล้างทำความสะอาดเหียก่อนนะครับ ก่อยเอามาตาก เอามาผึ่งลมผึ่งแดด วันนี้สีท่าจะแดดแต่จะบ่มี เก๊ามันแก่ๆ นะครับ กรอบนี่ขนาด อ้าว ผึ่งลมไว้นี่ครับ หื้อมันยมบ่ได้เนาะ หื้อมันยุบมันยอบ แป๋งส้มไว้ครับ ผักกาดมันกิ๋นบ่ตันเนาะ เก๊ามันแก่ เอามาโมดิฟายไว้ทำเมนูตี้ร้านเนาะครับเนาะ คอยติดต๋ามนะครับ มาผึ่งลมไว้นี่ก่อน ผึ่งแดดผึ่งลมหื้อมันยุบมันยอบนะครับเนาะ ก้านแก่ๆ มันนะครับ ก้านแก่ๆ ก้านตังลุ่มมัน แป๋งผักกาดส้ม 3 คืนก็เอามายำได้แล้วครับ ยำผักกาดส้ม โอ้ นึกเถิงเกี่ยวข้าวเนาะ โธ่ กับปูน้อยเหีย กับป๋าสลิดจีเหีย โอ้ เหมาะขนาด สำหรับส่วนนี้ จ้อนๆ ดอกๆ มันนี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาไปต๋ำ เดี๋ยวปี้น้อยจะแป๋งผัก น้ำผักหื้อผ่อนะครับเนาะ ไว้ต๋ำน้ำพริกนะครับ ต๋ำมันนั้นเรียกครับ ปั่นมาเลย ต้มๆ เลย ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับเนาะ อั้นบ่ได้มันเป๋นขี้จ้างครับ อ่ะ ตักใส่ปั่นครับ ปั่น อันนี้เป๋นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว ปี้น้อยใส่ข้าวเหนียวไปตวย ปั่นไปตวยกั๋นนี่เลย ว้าว เอาน้ำใส่ไปครับ หื้อมันปั่นละเอียดละเอียดเลย ปี้น้อยใส่ข้าวเหนียวไปตวยเลยนะครับ ใส่ไปตวย ปั่นไปตวยเลยครับ อ่ะ ใส่ผงเกลือใส่ไปเหียหน้อยครับ อั้นบ่ได้มันจะเน่า คนให้เข้ากั๋นครับ พอ ปิดฝา มา เรียบร้อย 3 คืน เก็บไว้ 3 คืน เดี๋ยวปี้น้อยจะเอามานี่หื้อครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะมาเคี่ยวหื้อผ่อนะครับเนาะ อันนี้มาผ่อผักเก็มตี้ปี้น้อยแป๋งหื้อผ่อวันนั้นนะครับเนาะ ผ่อว่ามันจะเป๋นจาใดพ่อง ป๊าดโธ่ เหมาะแล้วเด้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เนี่ยครับ ผักเก็มปี้น้อยดองวันนั้นเนาะครับเนาะ บ่เสียครับ เนี่ยครับ เหมาะขนาดนี่ โอ้ เป๋นนะครับ เป๋นส้มนะครับ เป๋นผักเก็มนะครับ ปี้น้องครับ เหมาะขนาด อันนี้เป๋นผักเก็มตี้ปี้น้อยแป๋งไว้นะครับ เหมาะขนาดครับ เนี่ย เป๋นได้ เป๋นผักเก็มแล้วนะครับ มันเก็มนะครับเนาะ เฮาต้องไปล้างมันก่อนครับ ผักเก็มครับ ดองเมืองๆ เลยครับ เหมาะขนาด เรียบร้อยแล้วครับ เก็บไว้ 3 คืนครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะมาเคี่ยวหื้อผ่อและพร้อมต๋ำน้ำพริกเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้นะครับ อยากรับชมคลิปดีๆ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะต๋ำน้ำพริกน้ำผักหื้อผ่อตวยนะครับเนาะ เก็บไว้ 3 คืนครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ